วันนี้จะไปลองถามคุณยายดีกว่า เพื่อคุณยายซื้อโดนัทมาให้ หน่อย คุณยายครับ ซื้อโดนัทให้หน่อยนะครับ
ได้เลยจ้ะลูก เดี๋ยวฉันจะซื้อมาให้
ขอบคุณครับ สิบห้านาทีผ่านไป
ยายขอโทษนะ โดนัทหมดแล้ว เหลือแค่ donut monster กินได้ไหมลูก มันเป็นสีเหลือง
ไม่เอาครับไม่เป็นไร เพราะว่าในข่าวบอกว่า ใครกินโดนัทสีเหลืองนั้นกินสิบชิ้น เศษสิบอันก็ตายครับ
อ๋อยายไม่น่าบอกลูกไปเลยว่าจะกินให้หมด ยายก็กินได้เหลืออีกหนึ่งชิ้นสุดท้าย ยายไม่กล้ากินเพราะว่ากลัวจะตาย กดไลค์ให้ยายด้วยนะ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ ยายขอลาก่อน บ๊ายบาย